แน่ถ้าเป็นซ่ากูคนเดียวกูต่อสี่มาเดโน เออมันดูซาแตกสองตัวแล้วเมื่อกี้นะนะ
สวัสดีครับหัวหน้า
ผมบอกแล้วให้ดูแลเจ้าของดีๆ
อูจีขึ้นบ้านขึ้นขึ้นราคาดีกว่า
โดด
ถ้ามีคนยิง
ไอ้ท็อปไป
ได้ดิ
何？お前はもう死んでいる。
แม่งโหดเกินมาลบเกมก่อนกู กูดสบาย
เดี๋ยวปักวันให้แป๊บนึงแหละ
เล่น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 พอ
อะไร
หันเข้าบ้านคัดคัดเข้าบ้านคัดเข้าบ้าน
โอ้ยตกใจ
อะไร
ว่าอย่างไร
มันคนละระดับ โอ้ย เออ
นั่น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 
ใส่กันแล้วใส่กันแล้วเออเดี๋ยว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 เอาต้องยึดบ้านนี้ให้ได้อย่าฝ่าไปบ้านพุ่น
นั่นนั่นในบ้านในบ้านในบ้าน
เดี๋ยวมันจะเอาปะ ล่มตัวหนึ่งเหรอเนี่ย ล่มสอง
โอ้สองตัว ผมนำไปแล้วตัวนึงนะ
เจ้าเจ้า เจ้าโดดไปหยัง
ไม่ได้โดนไม่ได้โดน
เออมันดูซาแตกสองตัวแล้วเมื่อกี้นะนะ
สวัสดีครับหัวหน้า
ผมบอกแล้วให้ดูแลเจ้าของดีๆ
ที่ขึ้นบ้านขึ้นขึ้นราคาดีกว่า โดด กูแล้วมีคนยิงไป
ไอ้ท็อป
มันได้เนี่ย
何お前はもう死んでいる。
วู้ฮู้ มันคนละระดับอะน้องๆเข้าใจบ่หาขว โหดเกินไปนะบักปอบเอ้ย <laughs> แม่งโหดเกินมาลบเกมกันกู <laughs> คนเดียวเสียวทั้งตำบล เจอกูแท้ ถ้าเป็นซ่าอยากขยะแล้วก็ตบแค้ว เอาอย่ายิงไอ้หนูเดี๋ยวมึงโดนโถ่ไม่รู้จะพูดอะไรเป็นไผ่นะมึง มึงเป็นอย่าง เออเอาเหี่ยวมันเอาเหี่ยว อันแน่ถ้าเป็นซ่ากูคนเดียวกูต่อสี่มาเดหนู เป็นมุมเสียเปรียบสงสัยทีมว่าเอาเข้าเลยวะกูว่าต้องหนีแล้วแหละเบิ่งทรงอะไรดี คือจีอยู่บ่ได้ว่าเบิ่งทรงเนี่ย
มาหากูคนเดียวกูต่อสี่มาดิหนู
จีอยู่บ่ได้ว่าเบิ่งทรงเนี่ย เฮ้ยอะไรแป๊บๆ แน่ มึงนอนนะบักปรอบ มึงนอนหาหยามึงดิกูเห็น บักปรอบ โว้ยบ่แตกบักปรอบ เขาต้องหามุมยิงโหลดลบอ่ะ แต่มันแลนมาเห็นปะ เห็นอะไรมึง ห้าบักปรอบ แล้วเล่นจะเล่นไฮกาวซะบักปรอบ แล้วเราก็จะได้เปรียบทุกอย่างบักปรอบ ว้าว บักปรอบ
แลนอยู่บริเวณมันเออนั่นแหละ
บอเตกว่าบักปรอบ เห็นแล้วหนึ่ง นึกว่าสิบ่แตกแมว เหยียบข้อแมงเลยคันเขียวบักปรอบ บักปรอบ วู้ฮู้บักปรอบ ว้าว ว้าวว้าวว้าว
แปดสามเคเก็บไก่ไปได้ให้
สบายกันกันมันได้ฟอลกันซ้ำมันกันมันได้กันบอยกันมันได้เซมเบรกคมมาเลยบักปรอบวู้ฮู้
สำหรับการสำหรับเดสำหรับกระโจนมากเต
บักปรอบ เนี่ย เป็นได้คนเดียวเสียวทั้งแมปเออมึงอย่าซ่าบักปรอบ
งัดกระแทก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 งัดงัดกระแทกงัดกระแทกงัดกระแทกงัดเอ้างัดกระแทกงัดกระแทกงัดกระแทกงัดงัดกระแทกงัดกระแทกงัดกระแทกงัด